เป็นลูกอีสานบ้านนาโตจริงคอยหูทุกสิ่งยกเว้นหูจักวาง
สวัสดีค่ะ
คอยเป็นคนมักเศร้ามักเว้ามักลวง
สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ
คอยบ่ได้
มาเจอกับครูนกสวยนะคะรวยสันล้านนะคะ
แค่คอยบ่เก่ง มื้อนี้หูสึกว่าขี้ข้านนอนเว้น
กับ นะคะตำแหน่งนะคะ Miss Universe คุณนกสวย
หูสึกตื่นเต้น ได้ออกหาแนว
<laughs> ใครบอกบอกเองนั่นเอง
ท้องฟ้าก็แจ่มใสบ่มีฝนลินได้ออกหากิน
สวัสดีนะคะทุกคนทั่วโลกเลย
ออกมา สิ่งที่ตามหา
เป็นพอแล้ว
ก็พอ แล้ ว สูนั่นหูแง่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สูนั่นหูแง่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สูนั่นหูแง่
สวัสดีทุกคนค่ะโอ้โห บอกเลยว่าคลิปนี้ดีมาก
นั่นควายกิ๊บปอมโอ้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 นั่นควายกิ๊บปอมโอ้โอ้โอ้นั่นควายกิ๊บปอม
กล้วยบักใหญ่ กล้วยกี่ปอ กล้วยกี่ปอ กล้วยบักใหญ่ นั่น
ควายกุจีควายกุจีควายกุจีอยู่ในกี่ของวัวและควายให้พวกเขาซอยกันตั้งใจ
สวัสดีค่ะ
แข็งแรง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลื่นแห่งความสุข ความสนุกและเบิกบาน สถานีแห่งความสุขเปิดแล้วค่ะ
ไป
เราทงไปห้าเราทง
เราต้องไปหา
สวัสดีค่ะวันนี้คุณนกตื่นเต้นมากเลย
มาเด้อ
แล้ววันนี้เรามากัน เดย์ที่10แล้วนะ ปาฏิหาริย์ปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะ ถ้าคุณอยากได้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตคุณต้องดูคลิปโปรแกรมนี้ค่ะ วันนี้มิสแกรนนะบอกเลยว่าโอ้โหทำคลิปเยอะเหมือนกันนะติดตามที่ช่อง YouTube ได้เลยค่ะสวัสดีนะทุกคนเลยที่ไม่ได้ทักด้วยทั่วโลกนะคะ แฟนคลับคุณนกทั่วโลกจริงๆค่ะ พอแล้วเพราะเราคือคนระดับโลก
นั่นหูแง่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สูนั่นหูแง่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่
แต่หูดันหูแง่ หูแง่หูบักใหญ่ กันสวยที่บนสติ
นั่นขวดที่
อ๋อเกือบเป็นเหยียบสบายลม
ขวดที่
กล้วยบักใหญ่ กล้วยยี่ปอง
ขวดที่
เบิกบานให้ได้ก่อนนะคะถ้าเราเบิกบานได้เราจะสำเร็จง่ายๆสบายๆ
ควายกุจีควายกุจีควายกุจีอยู่ในกี่ของวัวและควายให้พวกเขาซอยกันตั้งใจพูดไป
เออ
โอ้
อันนี้หูแง่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่
แต่เล่นแต่สูนั่นหูแง่
แต่เล่นแต่ เรามีมงเรามีมง
นั่นหูแง่
หูแง่หูบักใหญ่
นั่นควายกิ๊บโอ้โอ้ โอ้นั่นควายกิ๊บโอ้
บัก เพลงไม่รู้ความหมายแต่ว่าเต้นได้ บางทีก็ไม่ต้องรู้ความหมายไม่ต้องรู้อะไรก็ได้ คิดให้น้อยสนุกให้มาก มันให้เยอะๆ อยู่ใน เพลงมันตลก โอ้โห หาลอทงไปทงไปหาลอทงไปลอทง มันชื่อเพลงมาเลาะทงนะคะ แปลว่าอะไรไม่รู้จักเนี่ยไปหาเอาเอง
มาเด้อ มาหาแนวกินแนวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้เฮ้ มาถึงแล้วสวัสดีทักทายคุณนกได้นี่ค่ะ นะ มาแล้วค่ะมาแล้ว สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนี่ค่ะสักครู่นะคะดิฉัน บอกเลยว่า วันนี้ดีมากเนี่ยค่ะวันนี้ดีมาก ใครดูแล้วไม่แชร์เนี่ยค่ะขอให้คุณ ไม่สวยแล้วก็ไม่รวยต้องบอกขนาดนี้นะคะเพราะอะไรเพราะเราต้องการคุณแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับโลกใบนี้นะคะวันนี้คุณนก ออกมาทำคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน สัญญาณชัดไหม สัญญาณชัดไหมคะ สัญญาณชัด ไหม
Bluetooth mode.
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น แชร์ก่อนแชร์ก่อน
Connected.
นะคะ เบิ่งไปบ่แซ่เบิ่งไปบ่ นะเพื่อเนี่ยค่ะ เราต้องแบ่งปันคลิปดีๆ ให้กับโลกใบนี้นะคะ จิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอถ้าเราเป็นผู้ให้เราก็จะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมนี่ค่ะ แบ่งปันไปเลยนะไม่ต้องอายนะคะเรื่องราวดีๆ ไม่ต้องอายแบ่งปันไปเลย โอเคได้แล้ว มาต่อ เราต้องแชร์ก่อนนะคะทุกครั้ง สวัสดีนุ่มนะคะ
กับ Be Nice Mystic White ด้วย Fruit Essence และ Magnolia Extract
โอ้ บอกเลยว่าอากาศดีมากนะคะอากาศที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะแบบ
คุณค่า double
พอดีพอดี เฮ้เฮ้ ขนาดเต้นไปแล้วรอบหนึ่ง ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ่งไร้โลกาชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขายให้ขายดีขายดี สวัสดีค่ะ คุณนุ่มอินตา สวัสดีคุณ สศิริมนใช่ไหม พี่กุล เนี่ยเทคนิคการตลาดเหนือมนุษย์นะคะ หากใครคิดทองอาแชร์คนละล้านแชร์ค่ะ หากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส คุณจะไม่ได้ปาฏิหาริย์ค่ะถ้าคุณไม่เบิกบาน คุณอยากโชคดีอ่ะแต่คุณไม่เบิกบานสวัสดีนัทนันวิโยนะคะ FC ระดับโลก แม่นกคือคนระดับโลกแม่นกคือซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกค่ะโอ้ใครบอกกูบอกเอง <laughs> ฟังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ ชื่อเสียงโด่งดังด้านดีค่ะใครบอกบอกเองนะคะแน่นอนอยู่แล้วเราคือกฎจักรวาลนะคะนี่คือกฎระดับโลกนั่นเองวันนี้ถ้าคุณอยากได้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตถ้าคุณไม่เบิกบานคุณรู้สึก อารมณ์มันเศร้ามันโศกมันสร้อยนะดวงคุณกำลังจะตกนะซึ่งคุณอกไลไปเมื่อวานนี้เองนะถ้าอยากโชคดีนะอยากได้ปาฏิหาริย์เราต้องเบิกบานนะคะเราต้องอารมณ์ดีคิดดีคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีรู้สึกดีอารมณ์ดีรู้สึกดีค่ะแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาดีค่ะ ความคิดเนี่ยทำให้เกิดการลงมือทำค่ะความคิดเนี่ยมันทำให้เกิดการลงมือทำเมื่อไหร่ที่มีคุณแบบรู้สึกดีคิดดีการลงมือทำมันก็จะออกมาดีผลลัพธ์มันก็จะดีค่ะนี่คือกฎแรงดึงดูดนั่นเองวันนี้คุณก็จะมาบอกในหัวข้อของยุค 5G เราจะสร้างรายได้ได้อย่างไรแน่นอนค่ะยุค 5G ถ้าคุณไม่ออกหน้ากล้องไม่มีทางที่คุณจะขายของได้แหละเพราะทุกอย่างจะอยู่บนโลกออนไลน์แล้วนะยิ่งทุกวันนี้เราเข้าสู่ยุค โรคไวรัสระบาดนะคะหรือว่าไวรัสล้างโลกนะคะไวรัสมันล้างโลกนะทุกคนเขาก็จะอยู่บ้านกันนะโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าเขาก็จะยุบตัวลงไปนะเขาไม่ให้คนเขาอยู่เป็นไม่ให้คนแบบอยู่เป็นกลุ่มแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ ไม่ให้แบบอยู่กลุ่มกันไม่ให้เกาะกลุ่มกันแล้วเพราะอะไรเขากลัวการแพร่ระบาดเชื้อแพร่ระบาดของเชื้อฉะนั้นทุกคนก็จะแบบไปอยู่ที่บ้านของใครของมันเขาจะยังทุกคนก็จะกลับคืนสู่คืนถิ่นอะไรเงี้ยทุกคนก็จะกลับไปหาครอบครัวของตัวเองแล้วเขาก็ไม่กล้าออกจากบ้านกันเพราะอะไรกลัวโดนโรคระบาดกลัวติดเชื้อนั่นนี่นั่น เข้าใจยังฉะนั้นทุกอย่างจะนะไม่ทุกอย่างอยู่บนโลกออนไลน์มันจะทำให้เราแบบสะดวกในการแบบทำมาค้าขายขึ้น ถ้าวันนี้คุณมองเห็นวิกฤตถ้ามองเห็นเป็นโอกาสคุณจะรวยในยุค 5G นะคะคุณว่าจริงไหมง่ายๆเลยคุณเดินไป หน้าบ้านคุณค่ะเดินไปตลาดก็ได้คุณเห็นร้านค้าไหมเขาปิดเยอะมากเลยคุณนกก็ไม่เข้าใจว่าร้านแล้วคุณจะซื้ออะไรกินขนาดเซเว่นนะคะคนก็น้อยนะคนก็น้อยการซื้อขายต่างๆคนก็น้อยห้างร้านต่างๆเขาก็ปิดลงแล้วเดี๋ยวนี้นะโรงงานอุตสาหกรรมก็ถูกปิดตัวลงร้านอาหารเขาก็ปิดตัวลงเพราะนักท่องเที่ยวไม่ไปแล้วเดี๋ยวนี้ร้านอาหารที่อยู่ตามเกาะนะคะอยู่ภาคใต้ภาคตะวันออกต่างๆก็ถูกปิดตัวลงนะคะพนักงานก็ตกงานกันระนาวเลยเพราะว่าไม่มีทัวร์จีนแล้วแล้วคนไทยก็ไม่ไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่มาเที่ยวแล้วแต่ละประเทศเขาก็ปิดกันกักกันประเทศแต่ละปิดประเทศอ่ะไม่สามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ เห็นไหมคุณมองเห็นโอกาสหรือยังว่าเนี่ย มันในเมื่อคนเรามันออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหมทุกอย่างมันจะอยู่บนโลกออนไลน์ทุกคนมีมือถือค่ะบางคนมี2เครื่อง3เครื่องมีทุกคนในบ้านมี5คนก็มี5เครื่อง6เครื่อง แต่ละบ้านก็มีอินเทอร์เน็ตแน่นอนค่ะสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีเยี่ยมชัดเจน 5G 6G คุณว่าจริงไหมสัญญาณอินเทอร์เน็ตเร็วแรงมากๆนะคะขนาดตามหมู่บ้านนะคะบ้านนอกก็ยังมีสัญญาณเน็ตประชารัฐให้ใช้ฟรีเลย มันสะดวกสบายขนาดนั้นแหละนะเพราะทุกอย่างมันบังคับให้คุณเข้าสู่โลกออนไลน์อย่างเต็มตัวแล้วนะคะขนาดนะคะ ส้มตำเขายังสั่งกันทางออนไลน์เลยพิซซ่าต่างๆเขาก็สั่ง Delivery ทางออนไลน์ไก่ย่างต่างๆเขาสั่งกันทางออนไลน์แล้วเดี๋ยวนี้นะคุณเห็นไหมคุณเห็นโอกาสทางที่ทำให้คุณรวยในยุคออนไลน์หรือยังในยุค 5G เนี่ยแน่นอนค่ะธุรกิจใดที่ไม่อยู่บนโลกออนไลน์นะเตรียมตัวล่มสลายได้เลยเพราะอะไรเพราะคนเขาไม่เดินตลาดคนไม่เดินห้างแล้วถ้าคุณยังคิดมองหาการตลาดที่แบบจะไปเปิดร้านนะจะไปเปิดเช่นจะไปเปิดร้านทำผมนะคนเขาก็ไม่ไปทำผมแล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะเขาก็ปิดร้านกันถ้าคุณคิดจะมีหน้าร้านจะเปิดร้านขายของชำยิ่งแล้วเป็นใหญ่ค่ะร้านขายของชำคนก็ไม่เข้าร้านอีกละ เห็นไหมถ้าคุณคิดจะทำแฟรนไชส์น้ำนะเปิดร้านน้ำเช่นร้านน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามาคุณต้องเสียค่าลูกน้องนะค่าสถานที่นะคะค่าไฟนะคะค่าคน ค่าอุปกรณ์จิปาถะต่างๆในการเปิดหน้าร้านของคุณแล้วเผื่อวันนั้นคนไม่เดินร้านคุณไม่มีใครเดินผ่านหน้าร้านคุณเลยอ่ะคุณจะต้องขาดทุนไหมแล้วคุณต้องลงทุนไปเท่าไหร่แล้วอีกนานแค่ไหนคุณจะได้ทุนคืนเนี่ยเห็นไหมอีกนานเท่าไหร่คุณถึงจะได้ทุนคืนบางทีคุณอาจจะไม่ได้ทุนคืนเลยก็ได้บางทีก็อาจจะไปเจ๊งไปเลยก็ได้เพราะเราต้องมองการตลาดในยุค 5G ค่ะว่าธุรกิจอะไรที่มันจะทำให้เรารวยได้แล้วก็ส่งต่อได้ครูสิตาค่ะจากคนที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทค่ะแต่ก่อนอดีตครูสิตาก็เป็นคนที่ค้าขายค่ะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันครูสิตาก็มาเจอกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วก็เปลี่ยนชีวิตจากกฎแรงดึงดูดเชื่อว่าธุรกิจฉันเนี่ยไประดับโลกได้คือจิตตั้งต้นครูสิตาเนี่ยดีมากเลยคือจิตตั้งต้นตอนนั้นครูอ่ะคิดว่าฉันจะทำสินค้าไทยเนี่ยไประดับโลกแหละจิตตั้งต้นดีคือครูทำน้ำหอมขึ้นมานะน้ำหอมเนี่ยเป็นสินค้าตัวแรกของแบรนด์ Store Magic World ซึ่งจิตตั้งต้นคือจะพาสินค้าไทยไประดับโลกจะช่วยคน แล้วทีนี้ การที่มีจิตตั้งต้นที่ดีบวกกับการที่ทำออนไลน์คือเราคิดก่อนว่าทำอย่างไรเราถึงจะรวยในยุค 5G มันต้องออนไลน์แหละเพราะว่าการตลาดฟรีบนโลก Facebook ฟรีบน Instagram ฟรีบน Line ฟรีบน TikTok ฟรี การตลาดฟรีค่ะเราโพสต์ขายฟรีค่ะซึ่งมันฟรีเนี่ยอย่างการไลฟ์สดเนี่ยเราก็ไม่ได้มาเน้นขายของค่ะเราเน้นขายความรู้เราเน้นบอกต่อสิ่งบอกต่อ เน้นสอนช่วยคนในเรื่องของปัญญาแต่สินค้าเรากลับขายดีมากค่ะเพราะยิ่งทำมันก็ยิ่งได้ยิ่งให้มันก็ยิ่งมีจักรวาลจะรับรู้จิตตั้งต้นของเราเองเห็นไหมคุณจะสังเกตไหมว่าเราแทบจะไม่ได้ออกมาแบบไลฟ์ขายของโจงๆเลยไม่เราออกมาแบ่งปันออกมาให้ความรู้ออกมาให้ปัญญาคนมากกว่าเราเน้นสิ่งนี้มากกว่าแต่ทำไมเรากลับขายของปังเพราะสินค้ามันขายได้ในตัวค่ะเพราะเจ้าของแบรนด์ปล่อยจิตตั้งต้นช่วยคนตั้งแต่แรกอยู่แล้วเจ้าของแบรนด์รักสินค้าเจ้าของแบรนด์ปล่อยจิตเพื่อช่วยคนมันก็เลยทำให้สินค้าขายดีขายปังทุกตัวใครได้กินได้ใช้ก็เห็นผลหมดอ่ะนะอย่างคุณนกนี่ก็เป็นผลผลิตภัณฑ์นะผลิตผลของผลิตภัณฑ์ด้วยกินแล้วหุ่นดีได้นะกินแล้วสวยนะคะใช้แล้วก็หน้าใสนะใช้แล้วก็ขาวขึ้นเห็นไหมเพราะเรานะคะเชื่อและศรัทธาในสินค้าค่ะถ้าคุณอยากปังในยุค 5G คุณนกบอกเลยสิ่งแรกที่คุณต้องมีคือสร้างตัวตนก่อนนะคะบนโลกออนไลน์ค่ะเชื่อว่าทุกคนมี YouTube นะเชื่อว่าทุกคนมี TikTok นะทุกคนเล่น Facebook ทุกคนมี LINE นะคะเชื่อว่าทุกคนเล่นเพราะมันเป็นอะไรที่คนไทยเล่นเยอะที่สุดแล้วนะคะเยอะมากๆเลยนะคะ Facebook เนี่ยคนไทยเล่นเยอะที่สุดแล้วในเอเชียนะคะในโลกเนี่ยคนไทยเล่นเยอะมากนะเชื่อว่าทุกคนมี Facebook ฉะนั้นทุกคนออกมาเป็นตัวของตัวเองค่ะหน้า Facebook ของตัวเองออกมาทำการตลาดฟรี โดยที่เราเนี่ยสร้างตัวตนของเราแบบขายตัวเองก่อนออกมาเป็นตัวของคุณเองอะเช่นแบบคุณรักอะไรคุณชอบอะไรคุณออกมาทำออกมาเป็นในสิ่งที่คุณเป็นมากกว่าแล้วคุณจะได้ลูกค้าที่เหมือนคุณเข้ามาค่ะลูกค้าเขาจะรักคุณเองก่อนที่เขาจะซื้อคุณลูกค้าเขาจะรักคุณก่อนค่ะเขาจะรักคุณก่อนพอเขารักคุณแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ไปนั่งอยู่ในหัวใจของลูกค้าค่ะแล้วลูกค้าเขาจะคิดถึงเราคิดถึงคุณเป็นคนแรกเลยสิ่งแรกที่คุณต้องทำให้เขาประทับใจนั่นก็คือการออกมาสร้างตัวตนค่ะเป็นตัวของคุณเองแล้วก็มีความจริงใจค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับเราแบบเป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนกับเราแบบคุยกัน แล้วเขาจะติดเราค่ะเขาจะติดเราเองเราจะไปนั่งในหัวใจลูกค้าเองเราไม่ต้องอย่าเพิ่งไปแบบไปพึ่งขายไม่ใช่ว่ามาปุ๊บพี่ซื้อช่วยหนูหน่อยนะซื้อช่วยหน่อยเนี้ยอันนี้น่ะซื้อช่วยหน่อยพี่ซื้อช่วยหน่อยถ้าเราไปทำแบบนี้เราขายไม่ได้หรอกนะคะถึงแม้ว่าขายได้ก็ขายได้แค่ครั้งเดียวเขาก็จะกลัวเราเลยสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องสร้างสัมพันธภาพก่อนนะ ถามไถ่เขาก่อนเขาทำยังไงอยู่ที่ไหนอะไรยังไงชื่นชมอุ้ยพี่สวยขึ้นนะหุ่นดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยชมก่อนนะแล้วเขาก็จะเฮ้ยทำไมพูดจาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะได้กัลยาณมิตรแล้วเราก็จะได้ใจเขาไป เนาะ เนี่ยคือการทำการตลาดในยุค 5G เลยนะคะ คุณโน่เนี่ยมีลูกค้าเก่านะคะกลับมาซื้อเยอะมากเลยนะ ลูกค้าที่เป็นคนเก่า ลูกค้าที่เป็นคนใหม่เยอะมากๆเลย เราทำการตลาดแบบฟรีบนโลกออนไลน์ โดยที่เราไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลยค่ะไม่ได้มีเด็กดาราไอดอลเลย คุณสิตาก็เหมือนกันนะ คุณสิตาจากคนที่ติดลบ10 ล้าน ขึ้นมามี 7 เดือน100 ล้านเนี่ย ไม่ได้ใช้ดารา ไม่ได้ใช้เน็ตไอดอลนะคะ เคยใช้แต่ว่ามันไม่ปังนะ เพราะเน็ตดาราไอดอลเขาถือสินค้าแบบไม่ได้ใช้หัวใจในการถือเขาทำเพื่อเงินมากกว่า จิตตั้งต้นเขาทำเพื่อเงินมันก็เลยทำให้สินค้าไม่ปังนะคะ คุณโน่นี่ออกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าค่ะ เชื่อว่าฉันคือเจ้าของแบรนด์แล้วก็เชื่อว่าฉันเนี่ย รักคือถ้าเรากินเองเราใช้เองเราจะหลงรักสินค้า เราจะเป็นเนื้อเดียวกับสินค้านะเราจะแบบรักเขามาก แล้วเราก็จะพูดออกมาในแบบว่าเรารักเขาจริงๆนะสินค้าเขาจะตอบแทนเราเนี่ยเวลาที่เราแบบโพสต์กันนะหรือว่ากอดโอบกอดจับเขาเนี่ยทำด้วยความรักนะคะ แล้วก็สวมการเป็นไปเลยว่าคุณนะคะ คือเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วคุณจะขายของปังมากๆเลยในยุค 5G นะคะ ยุค 5G เนี่ยมันจะไม่ค่อยเน้นเรื่องการขายแบบนี้ละนะ มันจะเน้นไปทางด้านระบบนะ ระบบการขายออนไลน์ที่มีระบบ ก็คือเหมือนกับ TSW นะคะ ก็เหมือนกับระบบการขายของออนไลน์ที่มีระบบ ถ้าเป็นฝรั่งก็อาลีบาบานะคะประเทศจีนใช่ไหมระบบอาลีบาบาเห็นไหมอเมซอนก็เหมือนกัน ก็เป็นระบบก็เป็นตลาดอเมซอนเห็นไหมทุกอย่างมีระบบมีการส่งต่อระบบนะเจฟเบซอสนะเป็นเจ้าของอเมซอนที่รวยที่สุดของโลกนะคะเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก รวยจากการทำออนไลน์นะคะแจ็คหม่าก็รวยจากการทำออนไลน์นะคะ มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็มีระบบค่ะเขาก็มีระบบเขาก็ทำออนไลน์เขาก็รวยจากการออกทำออนไลน์ ฉะนั้นคุณเชื่อใจได้เลยว่ายังไงคุณก็รวยกับออนไลน์แน่นอนเพราะว่ามหาเศรษฐีของโลกเขารวยกับออนไลน์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นคุณวางจิตของคุณเป็นผู้ให้ก่อนนะคะวางจิตแบบสนุกสนานทำบนความสุขทำบนความเบิกบานน่ะทำด้วยความสุขด้วยสนุกสนานออกมาให้ผู้คนแล้วคุณจะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมค่ะ ให้ในที่นี้หมายถึงว่าให้ความสุขนะให้รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะให้ปัญญา ให้สิ่งที่คุณตื่นรู้อะที่คุณเรียนกับคุณสิตาแล้วคุณตื่นรู้นะคุณออกมาให้คนค่ะโดยที่แบบเราทำด้วยความเชื่อและศรัทธาแล้วคุณจะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตแน่นอนนะคะการันตีเลยว่าคุณสำเร็จในโลกออนไลน์ คุณโน่นี่เป็นคนหนึ่งที่เชื่อมากเลยนะคะ ว่าออนไลน์เนี่ยทำให้ฉันร่ำรวยขึ้นเป็นเศรษฐีขึ้น คือแรกๆเลยนะที่ทำอีกแบรนด์หนึ่งที่ไม่ใช่แบรนด์ครูแรกๆเลยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะคุณโน่ก็ทำแบรนด์ครีมคือตอนนั้นจิตตั้งต้นคือทำเป็นอาชีพเสริมนะมันก็เลยทำให้เราแบบมีรายได้แบบเสริมๆที่จริงแล้วจิตตั้งต้นมันแบบเนี้ยมันทำให้เราไม่รวยค่ะ ถ้าเราวางจิตตั้งต้นแบบฉันทำเอารวยน่ะยังไงคุณก็รวยค่ะ คุณต้องวางจิตตั้งต้นของคุณให้มันถูกอ่ะ ถ้าจิตตั้งต้นคุณไปผิดทางคือผิดทางเลยนะ จิตตั้งต้นมันต้องวางให้ถูกทาง คุณเชื่อไปเลยว่าคุณรวยกับออนไลน์อย่างแน่นอน คุณโคตรรวยกับออนไลน์อ่ะ <coughs> เชื่อว่าธุรกิจเนี่ยทำให้ฉันออนไลน์ เชื่อว่า TSW จะเป็น ทางด่วนนะที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วมากๆเลย แล้วก็เป็นเครื่องมือที่จะส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนมากมายมหาศาลเราทำด้วยความเชื่อค่ะ เชื่อและศรัทธาในผู้นำค่ะ ผู้นำของเราก็คือครูสิตาค่ะ เราเชื่อคนสำเร็จค่ะ เราคือคนฉลาด เราก๊อปปี้คนเก่ง เพราะคนเก่งเขาแบบปูพรมแดงไว้ให้แล้วอ่ะเขาลองผิดลองถูก แล้วเขาก็ทิ้งลองผิด เหลือไว้แต่ลองถูกไว้ให้เราอ่ะ เชื่อคนสำเร็จอย่างเดียวค่ะ คุณนกก็ไปต่ออย่างเดียว เชื่อคนสำเร็จ เชื่อครูสิตา เชื่อครูสิตา แล้วก็ลงมือทำด้วยความรักและศรัทธา แล้วเราก็ที่สำคัญคุณต้องเรียนรู้ตัวเองค่ะ เรียนรู้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณจะได้ผลลัพธ์อย่างแน่นอน เรียนรู้ กับคนสำเร็จค่ะ เรียนรู้กับคนสำเร็จค่ะ พัฒนาตัวเองค่ะ อ๋อ วันนี้ยังไม่ดีใช่ไหมพรุ่งนี้อัพใหม่ก็ได้ เอ้า วันนี้ยังพูดไม่เก่ง พรุ่งนี้เอาใหม่ อย่างคุณนกเนี่ยต้องบอกเลยว่า คุณนกจะปังในช่อง YouTube มากนะคะ YouTube เนี่ยคุณนกกราบขอบคุณ YouTube ทุกคืนเลยนะ ขอบคุณ YouTube ที่ทำให้ฉันเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเลย ขอบคุณ YouTube ที่ทำให้ฉันได้ช่วยคนเป็นร้อยล้านคน YouTube เป็นอะไรที่สากลของโลกนะคะ เป็นการตลาดสากล เป็นอะไรที่คน search หาง่าย เป็นอะไรที่คนเข้าถึงง่าย คนดูเยอะมากนะคะ YouTube และเป็นคนใหม่ มันจะมีบางกลุ่มที่ไม่เล่น Facebook เลย มันจะมีบางกลุ่มที่ไม่รู้จักครูสิตาเลย มันจะมีบาง กลุ่มคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ ส่วนมาก Facebook มันจะดังที่ประเทศไทย คุณต้องมีความรู้เรื่องนี้ Facebook มันจะดังที่ประเทศไทย ส่วนต่างประเทศอื่นๆอ่ะเขาไม่ค่อยเล่น Facebook กันนะคะส่วนมากเขาจะเล่นพวก Twitter นะคะ เล่น Instagram แล้วก็เล่นYouTube กัน เห็นไหม เราต้องมองตลาดให้ออกว่าเฮ้ยตลาดอะไรที่มันจะทำให้เราปังปังปัง ตลาดจะเป็นคนบอกเราเอง ตลาดจะเป็นคนบอกเราเองว่าเราอยากจะปังในช่องไหน คุณนกก็ไลฟ์สดทาง Facebook แต่ก่อนเนี่ยคุณนกไม่ได้ไลฟ์หน้าเพจนะคะ คุณนกไลฟ์ที่หน้าเฟซตัวเองนะคะ ไลฟ์ที่หน้าเฟซเนี่ยคนยอดคนดูก็ 3,000 4,000 นะ คนมาย้อนดู มันไม่เกี่ยวกับลูกตาคนดูเลยนะคะ มันไม่เกี่ยวเลย คนมาย้อนดูแล้วก็เชื่อว่าคนเดี๋ยวคนก็มาย้อนอ่ะ ของเรามันเจ๋งอยู่แล้วอ่ะ เราเชื่อว่าเราดีพอ เราเชื่อว่าเรามีคุณค่ามากอะใครเจอฉันโคตรโชคดีอะคือมีความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นสะโพกมั่นเอวว่าฉันโคตรของจริง ฉันโคตรเจ๋งโคตรเก่งโคตรรวยโคตรเฮงโคตรปังเนี่ย <laughs> คุณก็จะประมาณนี้นะ ก็จะแบบชื่นชมตัวเองเยอะนะคะ ก็เชื่อมั่นอะมากเลยนะว่าคลิปฉันดีมากเดี๋ยวผู้คนก็มาย้อนดูเองนะ เป็นล้านล้านร้อยล้านวิว เชื่ออย่างนั้นเนี่ย แล้วเราก็จะวางจิตถูกว่าจิตของการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จิตของการเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม เราจะไม่ต้องมา กังวลเรื่องยอดตาคนดูไม่เกี่ยวค่ะ มันคือหลุมจักรวาล มันไม่เกี่ยว คุณไม่มีหน้าที่สงสัยแบบนั้นค่ะ คุณมีหน้าที่พัฒนาตัวเองแล้วก็ไปต่อไปต่อไปต่ออยู่ในลู่ของคุณ คุณไม่มีหน้าที่แบบไปสงสัยว่าเฮ้ยทำไมกูยังไม่ปังทำไมกูยังไม่เก่งทำไมกูยังไม่ได้ คุณสงสัยเท่ากับยกเลิกอ่ะไม่ได้คุณต้องไปต่ออย่างเดียวคุณต้องเบิกบานคุณต้องอารมณ์ดีพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองได้อีกได้อีกบอกตัวเองว่ากูทำได้อีกสิวะได้อีกสิวะกูเก่งอยู่แล้วกูได้อีกสิวะไปต่ออย่างเดียวค่ะชื่นชมตัวเองให้มากๆค่ะแล้วคุณจะมีพลังมากมายมหาศาล โอเคไหมตลาดจะเป็นคนบอกคุณเองค่ะแต่ก่อนนี้คุณนกไลฟ์สดทางช่อง Facebook ในหน้า Facebook อย่างเดียว <coughs> คนดูเยอะมากนะปังมากก็คือสร้างตัวตนมาตลอด แล้วทีนี้เพิ่งมาสร้างเพจได้ประมาณ นะปีที่แล้วนะปลายปีที่แล้วนะคะมาสร้างเพจนะคะแล้วก็เกิดไอเดียขึ้นอีกนะสร้าง YouTube ขึ้นมาเลยนะเป็นยูทูบเบอร์เลยนะคะก็ปรากฏว่าปังมากเลยนะคะภายใน3เดือนนะมียอด คนมาย้อนดูคลิปนะเป็นหมื่นๆคนแล้วคนติดตามนะเป็นหมื่นๆคนเฮ้ยมันเปิดปาฏิหาริย์ชัดๆมันทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้ได้อีกนะคะมันเป็นช่องทางที่สำเร็จอีกทางหนึ่งคุณนกก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยเจ๋งมากเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยนกจิตตั้งต้นดีมากเลยช่วยคนสุดยอดมากเลย นะปรากฏว่าคนที่มาติดตามใน YouTube นะส่วนมากก็เป็นคนใหม่นะแล้วก็แบบไม่รู้จักกฎจักรวาลเลยแล้วแบบและอีกอย่างนึงก็คือเป็นคนที่แบบชอบเรียนรู้อยู่แล้วเขาดูอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เราก็ได้ช่วยคนได้หลายแบบนะคะหลายรูปแบบจริงๆนะคะเนาะ ฉะนั้นนะในยุค 5G ถ้าไม่ทำออนไลน์คุณกำลังถอยหลังลงของแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่แบบตกขอบโลกอะ ขนาดโทรศัพท์เขายังพัฒนาตัวเองตลอดเลยคุณว่าจริงไหมขนาด iPhone ยังมี iPhone 5 6 7 8 นี้ไม่รู้ iPhone เท่าไหร่แล้วไม่ได้เล่น iPhone นะคะเพราะยังพัฒนาตัวเองตลอดเลย แต่ก่อนโทรศัพท์ยังเป็นรุ่นกระดูกหมาค่ะทุกวันนี้โทรศัพท์เป็นเรื่องแบบสไลด์ผ่านสไลด์ผ่านสไลด์ได้อะ แต่ก่อนเรายังเล่นเกมงูกันเลยเดี๋ยวนี้เป็นไงโอ้ยเกม แบบ3มิติ4มิติอะแต่ก่อนเรายังใช้กล้องถ่ายรูปฟูจิกล้องถ่ายรูปแคนนอนอยู่เลยเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องมีกล้อง ตลาดกล้องน่าจะตกรุ่นไปแล้วนะ ก็จะมาใช้โทรศัพท์แทน เห็นไหมว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะเลยแต่ก่อนเราส่งข้อความหา MMS นะส่งข้อความหา Messenger อะไรนะMSN นะ MMS MSN ทันไหมเราส่งข้อความทางอะไรนะข้อความทางเมลอะไรเงี้ยแต่ก่อนนะแต่ก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยนะ Line นะ Facebook หากันเลยเล่นโซเชียลหากันเลยมันง่ายมันมีการพัฒนาตลอดฉะนั้นโลกมันบังคับให้คุณเปลี่ยนนะคะคุณไม่มีทางที่จะปฏิเสธได้หรอกนะคะยิ่งยุค 5G นะคะเขาบอกว่าเนี่ยค่ะคนที่ มันจะมีเขาจะแบ่งคนเป็น2กลุ่มคนรวยกับคนจนนะจะไม่มีคนชั้นกลางคนที่รวยที่สุดก็คือคนที่ทำออนไลน์นะคะส่วนคนที่จนที่สุดคือคนที่ไม่ได้ทำออนไลน์เลือกเอาละกันคุณจะเป็นคนประเภทไหนนะคะ แล้วก็ ผู้สูงอายุนะคะก็จะมาเล่น Facebook กันมากขึ้นเห็นไหมทุกอย่างจะอยู่บนโลกออนไลน์เลยคือผู้สูงอายุเขาก็จะอายุยืนคือสถิติ อายุของมนุษย์อ่ะมันจะยาวออกมันจะเยอะมันจะยาวอ่ะคนจะอายุยาวอ่ะแล้วแบบคนจะเกษียณอายุเร็วใช่ไหมแล้วเขาก็จะเล่น Facebook กัน เดี๋ยวนี้นะผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีโทรศัพท์เล่น Facebook ได้แล้วเนี่ยโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันก็แบบเป็นเลื่อนแบบสไลด์ผ่านเนาะ สไลด์ได้ไลน์นะไลน์เห็นหน้ากันได้โทรเห็นหน้ากันได้อะไรเงี้ยเพราะคิดถึงลูกหลานที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาต้องใช้โทรศัพท์ มันเป็นยุค 5G แล้วทีนี้ การสั่งของการขายของบนโลกออนไลน์มันก็จะปังขึ้นปังขึ้นปังขึ้นมันก็จะ มันรวยเร็วอะแล้วคนก็จะกล้าโอนเงินทีละ10ล้าน20ล้านคุณคอยดูนะคะมันเป็นจริงอย่างแน่นอน มันเกิดขนาด โลกมันบังคับให้เปลี่ยนขนาดนี้คุณยังจะไม่เชื่ออีกเหรอนะคุณจะยังไม่เชื่ออีกเหรอว่าโลกออนไลน์มันทำให้คุณร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจริงๆค่ะ คุณโน confirm มากๆเลยคุณโคตรโชคดีเลยที่คุณแบบได้รู้กฎจักรวาลโชคดีที่คุณได้รู้จักครูสิตานะคะโชคดีที่คุณแบบได้เจอครูนกนะคุณกำลังนะเจอเครื่องมือที่ดีที่สุดของโลกที่ทำให้คุณสำเร็จแล้วก็รวยเป็นเศรษฐีแล้วก็สามารถส่งต่อให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ได้คุณรู้ไหมธุรกิจที่มันเจ๋งที่สุดคือธุรกิจที่ ทำให้เรารวยได้แล้วก็ส่งต่อให้ผู้อื่นรวยได้เช่นกัน ทำให้ผู้อื่นสำเร็จได้อะมันคือสุดยอดของสุดยอดธุรกิจแล้วอะการที่ช่วยให้คนหนึ่งนะมีชีวิตที่ดีขึ้นครอบครัวเขาดีขึ้นมีความสุขแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนี่ยคุณโคตรได้บุญมหาศาลเลยนะคะยิ่งกว่าการปล่อยน้ำปล่อยนกปล่อยปลายิ่งกว่าการ ทำบุญ7 วัด 7 วาอีกนะมันได้บุญมากๆเลยนะการทำบุญช่วยด้านของปัญญาแล้วมนุษย์มีการบอกต่อแล้วมนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้นโอเคไหมสุดยอดคลิปนี้ค่ะ คนมาทีหลังก็ไปย้อนดูแล้วกันจากนั้นคุณขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะการที่คุณจะได้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องมีคือเบิกบานเพราะคุณทำได้ไหมคะเบิกบานให้ตลอด21วันเนี่ยคุณจะเกิดปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนถ้าคิดไม่ออกเต้นค่ะยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกค่ะเบิกบานค่ะทำตาวิ่ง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 ค่ะกับตัวเอง กูแม่งสวยกูแม่งรวยกูแม่งเก่ง ชมเองค่ะอุ้ยกูนี่ก็หล่อขึ้นทุกวันนะอุ้ยหุ่นดีมากเลยอุ้ยหน้าใสออร่ามากๆเลยอุ้ยกูนี่พูดเก่งนะโอ้ยเก่งมากๆเลยชื่นชมตัวเองหน้ากระจกนะคะแล้วก็ ยิ้มเบิกบานเต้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 นกับตัวเองทำเกิน21วันคุณจะเกิดปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนค่ะคุณต้อง confirm ค่ะแล้วคุณก็ต้องระหว่างที่คุณเบิกบานเนี่ยคุณก็ต้องเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งดีๆใช่แล้วค่ะเบิกบานสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณเชื่อไปเลยค่ะเชื่อด้านดี เชื่อด้านดีว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันอย่างแน่นอนมั่นใจมากนะหลังจากนั้นพอเรามีความเชื่อแล้วใช่ไหม เราก็ลงมือทำค่ะเราก็ต้องโปรแกรมเองทั้งวันเลย24ชั่วโมงนะทั้งยามหลับยามตื่นโปรแกรมทั้งวันเบิกบานเบิกบานให้มันเบิกบานในดวงจิตแบบ กระทั่งแม้กระทั่งว่าลูกกระตาเราเนี่ยมันแบบเหมือนดิสโก้บอลนะที่แบบมันวิ่งวิ่งวับวับมันตื่นเต้นอ่ะมันรู้สึกตื่นเต้นอ่ะ อย่างนั้นแหละแล้วคุณเชื่อไหมว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดอย่างคุณนกเนี่ยปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตลอดเลยนะมากมายมหาศาลจริงๆนะคุณนกต้องขอบคุณปาฏิหาริย์นะที่ได้รับเรียบร้อยแล้วปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นกับคนนะที่ มองหาด้านดีค่ะ มันจะเกิดขึ้นกับคนที่เบิกบานค่ะมันจะเกิดขึ้น กับคนที่เป็นนักขอบคุณ แล้วก็ เชื่อ โอ้วันนี้คุณเชื่อไหมล่ะว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนอ่ะคุณเชื่อไหมว่าคุณเจอโอกาสแล้วอ่ะคุณเชื่อไหมว่าคุณจะพลิกชีวิต กับครูสิตาน่ะ ถ้าคุณเชื่อคุณได้ปาฏิหาริย์ มันปาฏิหาริย์คุณนกได้ซ้ำซ้อนมากเลยนะพูดบ่อยๆว่าเราคือคนโชคดีอ่ะเราโชคดีมากอ่ะ มากๆเลยแล้วปาฏิหาริย์มันก็เกิดขึ้นกับเราซ้ำซ้อนอ่ะ เฉลิมฉลองค่ะเฉลิมฉลองบ่อยๆแล้วคุณจะได้ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นคุณมากมายมหาศาลคุณจะมั่งคั่งทั้ง6ด้านของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพความสุขด้านจิตใจแล้วก็แบ่งปันคืนสู่สังคมคุณจะได้มันทั้งหมดนะนี่คือความลับของจักรวาลนี่คือ The Secret นะคะใครได้ฟังโคตรโชคดีสำหรับคนที่มาใหม่นะคุณนกแนะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์21วันนะคะดูวันละ1คลิปแล้วก็ลงมือทำ ทันที ดูวันละคลิปค่ะใจเย็นๆในการดูตั้งใจเปลี่ยนชีวิต21วันโอเคไหมแล้วก็ต่อด้วยมหากาพย์ God Power ค่ะรับรองค่ะชีวิตคุณเปลี่ยนไปราวกับก้าวกระโดดอย่างแน่นอนโอเคเนาะคนมาใหม่ก็ไปย้อนดูละกันขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม Subscribe ให้คุณนกในช่อง YouTube ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะมิสแกรนด์ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เบิกบานค่ะเบิกบานบ๊ายบาย Day 10แล้ว <laughs> Believe in yourself แน่นอนนะคะ Goodbye ค่ะ